สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ วัดพระธาตุวายโยนะครับหรือว่าวัดห้วยน้ำซับนะครับ หรือหลายท่านที่รู้จักกัน ในนามวัดหลวงพ่อปลดหนี้นะครับวันนี้ผมพามา ที่วัดพระธาตุวายโยนะครับ อำเภอ สนามชัยเขตนะครับฉะเชิงเทรา วันนี้จะพามากราบขอพร หลวงพ่อปลดหนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพระธาตุนะครับพระธาตุ ก็จะเป็นทรงระฆังซ้อนกันสามองค์นะครับ ข้างบนสุดนะครับจะเป็นสีขาวนะครับเป็นระฆังคว่ำ สีขาว และตรงกลางนะครับจะเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ อันล่างสุดนะครับจะเป็นสีเหลืองนะครับ ตกแต่งด้วยกระเบื้องเคลือบนะครับข้างบนสีขาว ตรงกลางสีน้ำเงินนะครับถ้าให้ผมเดานะครับคิดว่า อันบนสุดน่าจะหมายถึงองค์พระพุทธเจ้านะครับองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ที่สองนี่จะเป็นสีน้ำเงินน่าจะ เป็น หมายถึงสื่อความหมายถึง คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับแล้วก็อันล่างสุดนี้เป็นสีเหลืองนะครับเป็นสีเหลืองทองก็ อาจจะสื่อถึงพระสงฆ์นะครับซึ่ง นำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาเผยแผ่ต่อ อันนี้เป็นการคาดเดานะครับผิดถูก อันนี้เราไม่ทราบนะครับอันนี้เป็นการคาดเดาของผมนะครับคิดว่านะครับ สูงสุดจะเป็นสีขาวนะครับ และตรงกลางก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆนะครับว่ามีอะไรที่ไหนบ้างนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับในพระธาตุนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันครับ ด้านในของพระธาตุก็จะมี ประดิษฐานนะครับ ของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ นี้ก็จะมากราบขอพรกันข้างในนะครับ ส่วนด้านบนที่เป็นบันไดนะครับข้างบนก็จะ ขึ้นไปข้างบนได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชมด้านบนด้วย เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆกันครับ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูข้างบนนะครับดูข้างบนเขาว่าจะมองเห็นวิวทิวทัศน์บริเวณนี้ ได้สวยงามนะครับ อันนี้จะเป็นด้านบนนะครับที่เราขึ้นมานะครับเมื่อกี้ ก็จะเป็น ของ พระเจ้าห้าพระองค์นะครับ อันนี้จะเป็นชั้นที่สองนะครับที่ ขึ้นมา พอดีชั้นบนอีกชั้นหนึ่งนะครับที่จะขึ้นไปชมวิวนะครับประตูปิดนะครับก็ขึ้นมาได้แค่ชั้นนี้นะครับก็เลยไม่ได้เห็นวิวนะครับ อันนี้ต่อแถวไปจับปิงปองนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องรอนิดนึงนะครับผมรอคิว วันนี้ก็ถือว่าผู้คนเยอะนะครับมากราบนมัสการหลวงพ่อ
ใส่แล้วก็วาง
หลังจากได้ตัวเลขก็ลองมาดูแผงลอตเตอรี่นะครับ ส่วนตัวเลขนะครับมันก็เป็น คิดว่าเป็นบุญเป็นดวงเป็นวาสนาของใครของมันนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม เพราะว่าต่างคนก็ต่างมาต่างคนก็ต่างขอนะครับต่างคนก็ต่างได้ ส่วนตัวเลขไหนจะ เป็นตัวเลขที่ถูกรางวัลนั้นเราก็ ก็ลอง ใช้วิจารณญาณของแต่ละท่านนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำ ลาดกระทิงนะครับ ครับผมหลังจากไหว้พระขอพรแล้วก็มา ปล่อยปลานะครับที่ อ่างเก็บน้ำลาดกระทิงนะครับ ก่อนจะเดินทางกลับนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขโชคดีร่ำรวยสมหวังทุกท่านนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ